กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องปกปายเบิดสุขุสุคน มื้อนี้รถหมอลำเฮารถเก๋ง พีเคนโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แลก็เคยขับตลอดแหละ เพิ่นมาแต่ลำ โชคดีหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โชคดี โชคดีก็คือว่าเฮ็ดรถตกคลอง ตำกระตอไม้บักใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โชคดีแต่คนบ่เป็นหยังเนาะ โอ้ยตายตาย ฝากระโปรงหน้าหลุดเลยเพื่อนๆเอ้ยพวก โอ้จักสิเป็นหยังในจักสิเป็นหยังหลายเนาะ ยางเส้นนี้ก็เคยหัวเดี๋ยวนี้แปรเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สงสัยเหยียบน้ำมักจับ ป้าเพื่อสิแปลงคืนใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ขี้เหงื่อขี้ยุยังอยู่ ตาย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  คนปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนปลอดภัย แต่ว่ารถ บ่ปลอดภัยปานใด รถเพเบิดเพื่อนๆเอ้ย ถ่ายใกล้บ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้กับผนัง โอ้ ตายตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปถาม เพิ่นอยู่ในว่าเป็นจั่งใดป๊าดโตไปเฮ็ดแนวใดจั่งว่า แตกทะลุภูผายเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เอารถตู้ไปล้าง รถที่สองของเพิ่น เด้เพิ่นผู้นี้แหละ นางเอกพระเอกหมอลำเฮานี่แหละ เป็นหยังกันน่ะเนาะ สบายดีสบายดี <laughs>
สภาพมันต้องหานั่นหาต้อง เอาลวด
หาน็อตเนาะ
นี่ได้นี่
เฮาย้านเหล็กทางในมันขี้เมี่ยงกินเบิดเลยนะ
แม่นๆเลย
แล้วมันจับบ่อยู่เฮาว่า อันนี้ขี้เมี่ยงกินเบิดเลย
มันต้องอันโอ้รถมันกระเท่าเลยเนาะ นี่เดี๋ยวนี้เอาตัวนี้กับตัวนี้มามัดใส่กันนี่
แล้วจังให้ช่างเฮ็ดนะมีแต่เอาไปหาช่างแล้วเฮ็ดเจ้าเฮ็ดอะไรมันสิแน่นให้เฮาอะนะ
นี่ครับเจาะ
แม่นแหละเดี๋ยวเขาสิมีวิธีเขาสิห้องแหวนห้องหยังให้ดอก หาเฮาเบิ่งกันท่านได้เฮ็ดหยังนะเฮาเบิ่งนี่ฮะ
ย่างอันเก่า
อันเก่าเลย
มันดังมาเลยนะ มันดังอะไรเก่า
มันดังสายพานมันสายพานไทมิ่งมันนะ นี่เขาล้างให้ก็เลยเปิดผ้ากระโปรงปลาไว้
ตัวนี้บ่ต้องใส่ใส่ตัว
ใส่ตัวทางหน้าบ่ บ่ทางหน้าบ่
นั่นใส่ทางหน้านั่น ใส่สองอันทางหน้าตัวนี้ก็ปาไว้โล่งเลย
เนาะ
ตัวนี้ปาไว้ ก็เลย น็อตแน่นมันก็ได้
ตากไปสิแล้ว
เออแหละ
หืม
อันนี้มันอยู่ได้หนีเพราะ
กลิกมัน
กระเจยังฮะบ่
กลิกเวลามันคาแล้วเขาก็เอามางัด
เออ
กลิกกระแจยังครบอยู่เนาะโอ้ คักอยู่เลย
ล่างใหม่หมดนี่
ไปล้างแล้วไง เบิด80รถบ่ได้อนามัยเนาะ
แล้วเราไปสุกลงน้องเราไปเพียวเนี่ย
น่าจะสุดเซ็ตแล้ว
เปียกบ่เว้ย
ไปล้างมาจักเขาสีดสิหยังไงเปียกเบิดเลยลำโพง
มันก็เปียกนี่เปียกนี่
อันนี้เป็นโคเนาะ
เปียกเบิด
ใช่ เออยากหรอกมันขยเยียดขึ้น
ฉะนั้นมันก็กรอบเข้าเลยนะ สำนี้ก่อนมันเทื่อเทื่อหน้าแล้วก็คอยแปลงไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยคอยซ่อมไป
อันนี้เสร็จได้แล้ว
หึ
ใส่เบิ้ง
เอาผิดเบื้อง
บ่ถึกล็อกมันบ่จัก
ก็มาใหม่
บ่ถึกล็อกบ่จักฮะ
อ๋อนี่ ตัวนี้
เออซบใส่ล็อกมันก่อน
เอาไปงัด
เออแล้วก็ตบเข้าบัดนี้
โอ้ย
ไอ้โทนจะมาแต่ละมื้อแล้วเจ้ามาตากแดดเด้อเจ้าสิมาแล้วเจ้าสิขายผ้าถ่ายมันถิ่มปลาไว้ไปสิ
มันได้แดดกำลังมาเนี่ยปล่อยเลยเลยนี่
หาน บางเพมันตับน้ำออกบ่ได้เลย
ใช่มีบ่มีน้ำบ่บัดนี้ฮะ
อันนี้มัน
แดดกำลังมาเลย
อ๋อผู้น้ำขังอยู่เนาะ
แหละ แหละ
ฮะ
นี่นะ
เออ เดี๋ยว
เราไม่ได้เห็นเลย
เฮา เดี๋ยวเฮาบอกอันน่ะบอกช่างให้เขาใส่ให้
แล้วจะ
อ๋อนี่ก็น้ำเต็มนะนี่ก็ เพื่อนๆผู้น้ำองลวงองลวงอยู่
แต่ก็ต้องบีบน้ำบันดับเพลิงก็คือระเบิด
มันเปื้อนแห้งเด้
บอก
เปื้อนแห้งได้เลยนะฮะบ่จักแนวเว้าเฮาก็ได้
เพื่อน ตัวนี้มันอาจจะเป็นฝุ่นมันก็ใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดพรมพวกนี้
มึงไปแล้วมึงเซ็กมึงตาเลี้ยวตายางมันหายมันได้เบิด
อืม
ปกติพระรถนะมันบ่ได้เป็นหยัง ไทยมันยังมีของบ่มีแต่บทเดียวอันนี้คือ
อืม
แล้วเบิ่ง
เห็นบ่บางนี่เฮาตบเข้าใหม่เด้นี่ เฮาตบเข้าใหม่เห็นว่าทางหน้ามันก็หลุดออกเบิดแล้ว เอากาบมาเลยได้สายโทน
นะ
มันหลุดออกแต่โดนแล้วกาบตัวนี้
กามเนี่ยจักเลย อันนี้ฮะ
อืมมันจะมีกาบดำๆมากบ
ปกติ จักแลบ่เห็น บ่จักเลย
เออหาก็ไปล้างไปแปลงพอดีเบิดเท่าใดบัดนี้
อันนี้ออก หมื่น
เขาเฮ็ดหับเฮ็ดให้เบิดติบางตอกบางตมไปจังนะ
หมื่นปลายฮะ
เขาหับเฮ็ดให้เบิดติบางตมไปจัง
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิเบิ่งให้เพิ่นสิ
เออแถมให้เลยหั่นน่ะบ่ อ๋อ
เอาเพิ่นยังสิจับคิ้วมันเด้เพิ่นสิใส่คิ้วให้ติดคิ้วมาให้แล้วก็ครับว่านี่
เออ
มีแต่ไปให้เพิ่นเบิ่งว่าเป็นหยังประตูมันไขบ่ได้ ว่ามึงใส่กุญแจเอาบ่
เอาบ่ได้ใส่นะ
กุญแจมึงลองไขมึงดูไข
บ่ได้ใส่กระจอกกระแจเลยนะ อ๋อไปเลาะเบิ่งสภาพรถเก๋งเมื่อกี้นี้
อันนี้ก็พอเปลี่ยนแล้วเนาะ
ถอดกระแจกันเถอะนะ
เขาก็บ่ได้เสร็จอะบ่แหละอันนี้คือ บ่ได้เสร็จเองก็ได้อันนี้ ได้อยู่
เพื่อนเอ้ยถอดกระแจกันเพื่อน ให้มือกล้องมาแน่มาจับมาแน่มือกล้อง ให้มือกล้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือกล้องมาจับให้อะมือกล้อง จับดีๆเด้ออย่าบังกล้องเด้อมือกล้องเด้อ ได้ไปตอน
หาลังบ่
เออ หลบคนนะ
แล้วมันหลอกให้
ได้เดี๋ยวมันบอก ถามให้เพื่อน
เอาหามัน
อุ้ยคือ
เจ้า มีลืมเป็นหมอ
ใส่โซลาร์เซลล์อยู่นะ มาพี่มือกล้องมาพี่ มาพี่มาถามมาดิ พระเอกบ่ทำบ่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดจังหวะเห็ดลงคลองครับ
รับใน
รับในบ่
รับใน
คือว่าตำกับตอไม้กับตอตอ
เออมันลงไปจะมันสิถึกไปแล้วบ่
ตกใจบ่เวลาตกลง
บ่ตกใจแต่พอมีสติอยู่เลยเอาเป็นคนเอาเข้าไปให้มันทำบ่เข้าตรงนั้นทำมาหักเอาตรงนั้นแล้วตำตื้นมันสิหนักกว่า
ครับผู้เดียวบ่ไปผู้เดียว
ตัดสินใจเอาลงอัน ตรงที่มันกล้าวันเที่ยงนอนนะ มันรถมันคุ้มบ่ได้เลย
เอาบัดตกลงบัดเหตุแล้วสิเอาขึ้นได้ประมาณ
เอากระโดดกระตามาพอดีแหละกระไรคนมันเพราะมันก็ขับได้ปกติแต่กระบอกโกบมันแตกนะมันรุดก็ถอยหลังออกมาถอยหลังออกมาแล้วก็ มีแต่เอาโกบมันออกแล้วก็มา
เอาโกบมันออกเลยใส่เอาใส่รถตัวเองนะ
ขับมาปกติโกบกับฝากรถกระตามา
<laughs> คือบ่แหล่ให้เบิ่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กระโปรง ข้างหน้ามัน
ไว้อันนั้นละบ่สอดขวานสอดหยังละบ่
นี่
ทางโค้งบ่นั่นน่ะ
ทางโค้งทางโค้ง
ทางโค้งมรณะ
ทางโค้งหาศพ
ทางโค้งห้าศพอ๋อ
เกือบเป็นศพที่หกแต่กระโชคที่บ่เป็นหยัง
บ่ได้เจ็บนี่จังซี่ที่เจ้านะ
ปกติ
รถเนี่ยอาการก็ รุนแรงเติบเนาะ
หัวแห้งเติบ
ครับพวงมาลัยมันก็บิดหน่อยหนึ่ง
แม่พวงมาลัยเป็นหนึ่งเพราะตำกระตอกระตอจุดก้น
อ๋อก็ต่อจุดก้นพ่อพี่น้องเก่งพี่เคนโต
คอยให้ไปรถหยุดก่อนรถมันหยุดบ่ได้
กลัวหลุดดุดกลัวแม่งอ่ะ เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเบาะขึ้นรถเพิ่นก่อน ใช้เบาะอยู่ใช้ได้ป่ะเนี่ย โอ้ยเบาะใช้นะป่ะเนาะ เบาะอยู่ในอยู่บ่
ปานนั้นจะอย่าห้ามเกาเหาผู้ที่ขี่ข้างใน เนาะขมนัก <laughs> ผู้
บ่ได้ผมมาบ่ใช่ห้ามเบาะจ่อย
บ่มาแล้วมีบ่ที่หามบ่
อืม
ตัวไหนเนาะ
โอ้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 
รถทำไมไม่บ่เอาเอาสองอัน ใส่สองอันเลยกันยัง คือว่าแสนเดียวป่ะวะ
มันก็ถ้าคือ
เราเอาตัวเดียวไปลองก่อนเนาะ เอาตัวเดียว
กับใส่ซองเลยก้นมันได้เท่าเดียว เอาใส่ซอง
เอา ตัวเดียวไปลองประเทศทางมันก่อน เอาตัวไว้น้ำหลัง ทำมัน ให้เพิ่นหานอนใส่นี่
ตัวนี้เหรอ
เอาตัวนี้ขึ้นก่อน
โอ้ต้องนักเติบเพื่อนๆเลย
เอาหาชิว
ประมาณ20 กิโล
50 35หรือ40 35
เติบหนึ่ง เกาะทงขนมขนม ได้จีเอาเข่าได้สิ เอาเข่าหลังๆเลยเนาะ
กูได้ไปหนึ่ง
โอ้ แกะอันนี้ไปดำนะ
ประมาณนี้แหละ
เนาะ คือว่าโลกอะไรเติบได้เอาใส่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแหละเนาะ
ส่ำนี้แหละบ่ได้หลายคนทางหน้าก็สามนะทางหลังก็สมมุติสามสี่ก็ได้
เนาะ
แบบเฮาสมมุติว่าเครื่องลูซี่บ่หลายเครื่องเจ้าบ่มันจังอันนั้นนะจะง่าย
อยากนอนก็นอนนี่เนาะ
แน่นอนนะนี่พอดีอ่ะ
นอนอยู่ในนั้นกับลูซี่นอนนั่นน่ะ
เอาอันเดียวนี่เอาอันเดียวนี่
เดียวพอดีแล้ว
เนาะ แต่ว่าห้าคนหกคนกันนี่เด้
มันก็เรียนกันเลยได้สามคนน่ะข้างหน้าก็สามเป็นหกเลยนะ
อันนี้ก็สาม อันนี้ได้สี่ไปเลยนี่สามก็ยังได้สี่
เออ
หก เจ็ดโอ้ยได้โอเคพออันนี้เอาไว้ใส่เครื่อง
เครื่อง
เห็ดห้องแต่งตัวสารมาปูแล้วก็เลิศเลยเนี่ย
ป๊าดมีผู้สาวน้อยก็จับโยนเขาแล้วเนาะ มีผู้บ่าวน้อยก็จับทิ่มเขาแล้ว
เอาหาเนี่ยมาปูไว้
เอาโอเคไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเอาไปให้ช่างเพิ่นทำให้ เพิ่นว่าเจ็ดหลายอย่างอยู่
เอาไว้อยากนอนอย่างยังก็ได้มันกว้างเนาะ เอาหมอนเอายังขึ้นไปสบาย มันแยก
โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปบ่แรกก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมีประโยชน์อยู่น้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปบ่แรกมีประโยชน์อยู่น้อยหนึ่งโอเคบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย